ขึ้นลำไม่ได้ เยอะ เยอะ
เฮ้ย ย่า
โทนี่ นี่คือ นี่คือปีศาจเหรอ
นั่นแกเองหรือดันเต้
ใช่แล้วไงเล่า
โทนี่
ได้ยินว่าเป็นลูกชายของสปาร์ตาแต่มีรูปร่างแบบนี้ก็เลยแปลกใจนิดหน่อยยังเด็กอยู่สินะ
แต่อย่าคิดว่าฉันหมูก็แล้วกันมันไม่ใช่หรอก เฮ้ยย่า เฮ้ย
โทนี่ นาย
หนีไปซะ มันต้องการตัวฉันแค่คนเดียว
ถูกต้อง ข้าต้องการเลือดของเจ้าดันเต้ เมื่อได้เลือดจากเจ้าซึ่งเป็นเลือดของลูกผสมระหว่างปีศาจและมนุษย์ ข้าก็จะได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกปีศาจสักที <laughs>
เหตุผล ที่ปีศาจโจมตีเมืองนี้เมื่อตอนนั้น โทนี่ เป็นเพราะนายนี่เอง อย่า ปีศาจล่ะ
ไม่เป็นไรนะ ไม่มีปีศาจหรืออะไรแล้วล่ะ
มันต้องมีสิ ฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไง
คุณหมดสติอยู่ที่ซากโบราณแล้วดันเต้ก็พาคุณกลับมา
ดันเต้ แล้วเขาล่ะเขาอยู่ไหน
เมื่อกี้เขาอยู่ที่นี่นี่
เดี๋ยวก่อนไอ้ปีศาจ
หยุดนะเออร์เนส เขาเน่ะไม่ใช่โทนี่หรอกนะ
เพราะแก ถ้าไม่มีแกสักคนก็ไม่มีใครต้องตาย ทั้งหมดเป็นเพราะแก เพราะแกอยู่ที่นี่เมืองนี้ถึงถูกปีศาจทำลาย
เออร์เนส
แกหลอกลวงครูมาร์กาเร็ตและฉันฉันจะไม่ยกโทษให้แก รวมทั้งทุกคนที่ถูกฆ่า ฟังนะ อย่ากลับมาที่เมืองนี้อีกเด็ดขาด ถ้าแกโผล่มาอีกแล้วก็ ฉันจะฆ่าแกให้ตาย
ฮะ ฮะ
เห็นแล้วล่ะ จัดการกับพวกมนุษย์เนี่ยมันยากจริงๆเลยเนาะ เทียบกับปีศาจแล้วมนุษย์นี่น่ากลัวกว่าซิอีกนะ ถ้านายไม่อยู่ที่นั่นเมืองนั้นคงถูกทำลายด้วยฝีมือของปีศาจและกลายเป็นทะเลเลือดไปแล้วนะ
นี่แกเน่ะพยายามทำอะไรกันแน่ฮะ
<laughs> ก็พยายามจะช่วยนายไงล่ะ
ฮะ อ้าว
<laughs> ไม่ทันแล้วหรอกเราไว้ลิงเรียกพี่ชะนีเรียกพ่อ
In this time, in this place, this moment is all we have. And tomorrow we never know. Every precious
<laughs>
ギャンブルは嫌いじゃない。勝つか負けるかの緊張感は、悪魔を飼ってる時と共通するものがあるしな。結局のところ、俺は普通の生活ってやつに満足ができないんだろう。とはいえ、何事もやりすぎるのは考えもんだ。ギャンブルで借金を作るほど愚かなことはない。まして、命まで落とすなんてな。